มาครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาจัดแผนนะครับสไตล์ของเซาเกตนะครับที่อยู่ในแพ็คทีมชาติอังกฤษนะครับเล่นยังไงครับสำหรับในสไตล์ของ long ball counter หรือว่าเซาเกตนะเซาเกตก็นะครับเล่นได้ สองตำแหน่งนะครับทุกคนนะดูนะจะให้ดูก่อนนะ นี่ครับ long ball นะครับแปดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ quick counter แปดสิบหกนะก็ถือว่าได้อยู่นะครับนะนี่เลย แต่ว่าในสไตล์นี้ผมก็จะเอามาเล่นนะครับในสไตล์ long ball counter นะครับก็จะจัด พาจัดแผนนะครับแล้วก็จัดนักเตะนะครับที่ตำแหน่งไหนเหมาะกับนักเตะคนนั้นนะครับทุกคนนะก่อนที่จะรับชมครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้นะ มาครับวิธีจัดแผนครับมาเริ่มกันเลยนะครับก็กดเข้ามาที่รูปโค้ชแบบนี้นะแล้วก็มาที่รูปแผนแบบนี้เลย เลือกไปที่นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แบบนี้นะครับที่จะเหมาะสุดๆนะครับมา ตายสวนกลับอยู่แล้วนะ แล้วก็กดมาที่การจัดทีมนะครับนี่ดึงมาก่อนเลยนะสำหรับ ดิแคนไรครับกองกลางตัวรับของเรานะดึงลงมา แล้วก็ดึงมาอีกครับนี่ เป็น เอ เอ็ม เอฟ นะดึงมาอีกครับ เอ เอ็ม เอฟ สองตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา ปีกนะครับขึ้นไปอีกนะ อาร์ เอ็ม เอฟ ขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นไป ติดเส้นบนเลยนะครับนี่ จัดแบบนี้นะครับอือหือนี่ครับก็จะเป็นแผนแบบนี้เลย สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ เอ เอ็ม เอฟ กองกลางตัวรุกสองตัวแบบนี้นะครับสามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับในการตั้งนะครับนี่เลยกดเข้ามาที่โค้ดนะครับ ไอเทมด้านล่างสุดเลยนะครับนี่นะลูกศรสีนะครับ ผมก็ตั้งไว้นะครับวิธีตั้งเกมรับนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นดีแคนไรนะครับเก็บกวาดในด้านล่างนะครับสำหรับเกมรับนะยกให้ดีแคนไรก่อนจะถึงเซนเตอร์ของเรานะครับมากดดันไป แล้วก็เกมรุกนะครับนี่มาดูก่อนนะครับสำหรับเกมรุกสำหรับ ริมเส้นนะทำชิงแล้วก็แทงทะลุช่องให้กับ อยู่ในลูกศรชี้เข้าไปนะครับนี่เลยนะ นี่ผมก็จะใช้เป็น เอ็มปัปเป้นั่นเองนะ ตึงๆไปเลย แล้วก็ในที่การตั้งได้นะครับในตั้งค่าแบบนี้นะครับกดเข้ามาดูก่อน นะครับอันแรกเลยนะครับก็จะเป็นเกมรุกนะผมก็จะยืนแบบค้างเลยนะสำหรับเป็นหน้าเป้านะครับผมก็จะใช้เป็นหน้าเป้าของผมนะมีตัวเดียวลูมินิเก้นะครับนี่เลยนะมายืนเป็นหน้านะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งนะอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับกดเข้ามาดูนะครับ เราจะใช้หน้าก็ได้นะลงมาล้วงบอลแบบนี้นะครับตามลูกศรชี้เหมือนเดิมนะ นี่ครับทุกคน มีก็มีให้เลือกนะเบอร์ลิงแฮมนะครับหรือจะเป็นเคียซ่านะครับเมสซี่เอ็มบัปเป้ดีแคนไรนะครับ ลูเมนิเก้แต่ว่าผมก็จะใช้เป็น เมสซี่นะครับในตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะเพราะว่าตำแหน่งนี้มีสองตัวนะครับจะใช้ตัวหนึ่งนะครับลงมาล้วงบอลนะครับ ถือว่าตึงๆนั่นเองนะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับเคล็ดลับแบบนี้นะใครที่ทำเลยนะครับผมว่าตึงสุดๆเลยนะครับ สำหรับเอ็มบัปเป้นะครับแนะนำนะครับปีกสองข้างแบบนี้นะ แนะนำให้เป็นนักเตะที่มีความเร็วนะครับ นะเพื่อว่าจะได้สวนกลับอย่างรวดเร็วนะครับทุกคนนี่ สปีดต้นนะครับหนึ่งร้อยตึงๆแบบนี้สำหรับร่าง Showtime นะใครไม่มีร่างนี้ก็ใช้เป็นร่างทีมชาติก็ได้นะที่ทางโคนามิแจกให้เราฟรีนะครับ แต่ว่าทางฝั่งขวานะครับเสียดายนะตัวผมไม่มีตัวที่มีความเร็วจี๊ดๆนะ แต่ว่าเก้าสิบนะครับสำหรับสปีดต้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะเก้าสิบห้าเลยนะครับ แล้วก็มีสปีดนะครับ แปดสิบเก้าเท่านั้นนะสำหรับเกียร์ซ่านะครับก็จะมีตัวสำรองอยู่นะ นี่ จะเป็นโฟเดนนะครับ ที่เล่นได้นะครับมาก็จะเป็นเอฟเป้ก็เล่นได้เหมือนกันนะสำหรับเอ็มบัปเป้ร่างนั้นร่างนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นเนย์มาร์นะครับลงมาแทนนะ ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวทีเด็ดอีกหนึ่งตัวนะครับใครที่มีลูบินิเก้นะครับแนะนำเลยนะครับตัวนี้นะ สายสวนกลับเร็วนะสำหรับลูบินิเก้นะครับทุกคนนี่ ดูสปีดครับสปีดต้นเก้าสิบแปดสปีดนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งแบบนี้นะครับไม่มีใครเอาอยู่แน่นอนนะครับทำชิ่งกับเอ็มบัปเป้แบบนี้นะจะตึงสุดๆเลยนะครับมาผมก็จะทำการรีวิวนะครับลงแรงให้ดูด้วยนะว่าสไตล์นี้จัดแบบนี้จะเป็นยังไงจะโหดสักแค่ไหนครับมาดูในเกมกันเลย มาครับเราก็จับคู่แล้วก็สุ่มแรงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ เราเป็นทีมเยือนนะครับเขาเป็นฝ่ายได้เริ่มเล่นก่อนนะครับเขี่ยมาแบบนี้นะครับ <laughs> บริงแฮมเปิดยาวมาเลย สำหรับโค้ชนะครับ เซาเกตนะครับก็ถือว่ามี booster โค้ชนะครับเล่นได้สองสไตล์สองตำแหน่งเลยนะครับก็ถือว่า long ball counter สไตล์ weak counter สวนกลับเหมือนกันนะแต่ว่า long ball นะครับจะรับลึกแล้วก็สวนกลับเร็วกว่า weak counter นะครับสำหรับสไตล์นี้นะผมก็จะใช้เป็นแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง แบบนี้ใช้นักเตะ ริมเส้นสองข้างนะครับที่มีความเร็วจี๊ดๆนะครับอ่ะ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับก็เน้นไปที่ความเร็วนะครับอย่างเช่นก็เป็นหน้าเป้านะครับอีกหนึ่งตัวนะใครที่มีลูบินิเก้นะครับผมว่าแนะนำเลยนะตัวทีเด็ดมากๆเลยนะครับมาทุกคนมาดูกันว่าจะโหดสักแค่ไหนมาดูในเกมกันเลยครับทุกคน แต่ใครที่เล่นเซาเกตแล้วนะครับเล่นสไตล์ไหนนะครับเล่นแผนแบบไหน ที่เด็ดนะครับที่เข้าเมืองก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคน มาเริ่มเกมมา จังหวะนี้ครับบริงแฮมเขาตัดได้โจตา ฮาแลน ออกมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้โยไม่ผ่านโกนิโอ ดักดีเหมือนกันครับเมสซี่ให้มาเกียร์ซ่า เบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมแทงจังหวะนี้ครับโอ้โหอย่างสวยครับเอ็มบัปเป้มีความเร็วจ่ายมาลูบริเกียยิงแบบไม่จับครับเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ดู ตัวทีเด็ดนะครับความเร็วเอ็มบัปเป้นะครับจ่ายมาให้กับลูมินิเก้ครับทั้งเร็วทั้งคมอยู่แล้วนะสำหรับลูมินิเก้นะครับ ทีเด็ดจริงๆครับ หนึ่งศูนย์ มาแล้วในนาทีที่ สิบเก้า นะนี่ นะครับทีเด็ดเหมือนกันครับ เน้นไปที่นักเตะความเร็วนะ เมสซี่ครับโยกหนีสามมาได้ดีแค่ไร เสียบอลไปครับ เมสซี่ จ่ายไม่ผ่านเมสซี่เหมือนกันครับ นี่ครับสำหรับเมสซี่นะครับที่ผมตั้งลงมารับบอล ด้านล่างแบบนี้นะครับก็จะลงมาต่ำหน่อยนะครับนี่คอยเชื่อมบอลกับเพื่อนนะนี่ครับ เมสซี่โยกมาลูปินิเก้ ลูปินิเก้ จ่ายไหม โดนแซะครับเสียบอลไปเมสซี่จ่ายมาจังหวะนี้ยังไง กัวนิโอครับดักได้ มารินี่ เทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับ เกียซา เมสซี่เมสซี่ครับ เสียบอลครับจ่ายไม่แม่นแล้วจังหวะนี้ เจอสวนแล้วครับทีนี้เอ็มบัปเป้ จ่ายมาให้กับเมสซี่เข้ากลางมาโจต้า จ่ายมาติดเหมือนกัน เทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับ เกียซาเกียซายังไงจ่ายจังหวะนี้ ดีแค่ไรครับเก็บกวดได้ดี เอ็มบัปเป้ให้มาเมสซี่เมสซี่จ่ายมาครับเข้ากลางเร็ว ดูครับความเร็วครับทำชิงให้กับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ได้ยิงครับแต่ว่าเข้าทางเกียซ่าครับซ้ำเข้าไปเรียบร้อยเหมือนกัน ดูครับจังหวะสวนกลับเร็วนะครับหลายนักเตะที่มีความเร็วแบบนี้ครับได้ผลจริงๆนะครับ สองศูนย์ครับจากเกียซ่านะครับนี่ตัวทีเด็ดเหมือนกันนะ สลับล่างนี้ก็เอาไว้ปั่นโค้งๆได้เลยนะ ในนาทีที่สี่สิบครับ ออกนำไป สองศูนย์ แทงมาอีกแล้วครับลูมินิเก้ดูความเร็ว โยกโยกนี้แล้วก็ได้ยิงด้วยครับแต่ว่าปัดได้ก่อน เกียร์สะ ขึ้นมาเทน เข้ากลางครับเมสซี่เมสซี่ ไม่ผ่านบริงแฮมครับ แต่ว่ายังได้ดีแคนไรยิง สัดไก่สตันนิ่งเลยครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับสำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับกับลุยแรงนะครับ กับโค้ชเซาเกตนะครับสไตล์เป็น long ball counter แผน สี่หนึ่งสี่หนึ่งนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับเราออกนำไปก่อน สองศูนย์ นะครองบอล หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสจบ หก ครั้งนะครับ ทีมฝ่ายตรงข้ามยังไม่มีโอกาสจบเลยนะ แล้วก็ยังออกนำไปก่อนครับ สองศูนย์ แบบนี้นะครับถือว่า สุดตึงน่าเล่นเหมือนกันนะสำหรับโค้ชเซาเกตนะครับ ลุยกันต่อครับ เตโอครับ จ่ายมาให้กับเมสซี่ เกียซ่า ลูเบนิเก้ จ่ายจังหวะนี้ครับไม่ดีครับ เนมา แทงมาออกมาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้โยกเข้าในสตันนิ่งครับติดบล็อกก่อนเมสซี่ เอ็มบัปเป้ เกียซ่า แต่ว่ายังได้ครับเกียซ่า ออกมาที่เทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับ
Es vital
เทนยังไงเทนคอสตัน เบาเกินไปครับ เอ็มบัปเป้ครับจะได้สวนแล้วทีนี้ ให้กับเนมา เนมาจ่ายเข้ากลางมาครับจังหวะนี้ถึงนูนเยสแต่ว่าเจอจิ้มไว้ก่อนครับ เกียซ่า จ่ายติดเวโรติยิงเลยครับโอ้โหแต่ว่ายังไปไม่ได้ ซ้ำยังเซฟไม่ได้ครับ สวนได้ไหม ลูมินิเก้ หมุนมาให้กับเทนเกียซ่า เกียซ่าครับ สปีดต้นจี๊ดอยู่นะครับแต่ว่าสปีดปลายนะค่อนข้างน้อย เบอร์ลิงแฮมให้กับเอ็มบัปเป้แบบนี้เอ็มบัปเป้ยังไงเอ็มบัปเป้ยิงเลยครับ ติดบล็อกก่อน เค ดี บี โอ้โหจ่ายมาให้กับเอ็มบัปเป้จังหวะนี้สวยเลยครับ จ่ายเร็วก็ไม่ผ่านดีแคนไรครับ จะสวนกลับเร็วเหมือนกันครับ ลูมินิเก้ตะบัดจังหวะเดียวครับไม่ผ่านครับ เบอร์ลิงแฮม เล่นท่าเยอะไปหน่อยครับเสียบอลไป เนมาจ่ายให้กับเอ็มบัปเป้ครับเจอเตโอเรื่องเดียสครับดักได้ เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จะโยกหนีไม่ผ่านเดลิครับ เค ดี บี เค ดี บี ไม่ได้จบครับมา เราก็ยังทำเกมขึ้นไม่ได้นะครับจังหวะนี้ครับเอ็มบัปเป้ครับดูความเร็วครับ ยังไงกระชากกระชากจะ double touch หนีหนึ่งจังหวะ ผ่านหนึ่งไม่ผ่านหนึ่งนะครับ เจอรุมสองนะ จ่ายมาโอ้โหก็ล้ำหน้าไปก่อนครับสำหรับจังหวะนี้ของเอ็มบัปเป้ โดริครับ ช่วงท้ายๆเกมแล้วนะครับทุกคน ลูมินิเก้ลูมินิเก้แทงมาเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้ใส่ก้อยจังหวะเดียว จะให้เกียร์สายครับก็เบาเกินไป เขาจะสวนก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับ เบอร์ลิงแฮม ลูมินิเก้พลิกพลิกมาได้แล้วก็จ่าย ไม่ผ่านคอตตาคูต้าครับ เนมา เนมาแทงมาจังหวะนี้โอ้โหหลุดไหมยังไงมารินี่ทันไหมมารินี่ครับไม่ผ่านมารินี่ครับ เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิวโค้ชเซาเกตนะครับกับสไตล์ long ball counter นะเขาก็เล่นได้ทั้ง long ball แล้วก็สไตล์ weak counter นะครับสำหรับเซาเกตนะครับก็ผมก็จัดมาในแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง แบบนี้นะครับ รับลึกสวนกลับเร็วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มนะครึ่งหลัง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสจบ เจ็ด ครั้งนะครับทุกคนก็ถือว่าทำได้ดีนะใครที่ซื้อโค้ชนะครับหรือว่าซื้อแพ็ค ทีมชาติอังกฤษนะครับเก้าร้อยทองนะครับเพิ่มมา คุ้มมากๆนะได้ทั้งโค้ชได้ทั้งนักเตะนะครับนักเตะก็มีค่าพลังนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วก็หนึ่งร้อยสอง แล้วก็หนึ่งร้อยอีกหนึ่งคนนะครับสามคนเก้าสิบเก้าอีกสองคนนะก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับสำหรับแพ็คอังกฤษนะในเกมนี้ก็ถือว่าสุดมันนะครับทุกคนนะใครที่เล่นแล้วนะครับสไตล์ไหนแผนแบบไหนเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็สามารถมาเมนกันได้นะในคลิปนี้ครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
Acabar el partido sin